เรื่องราวรักสุดแซ่บของแฝดชายสองคนที่ใช้เมียคนเดียวกัน ความรักความลับและไฟเสน่หาที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อน จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อความจริงที่ซ่อนไว้ถูกเปิดเผย ความรักสามเศร้าที่ทั้งหวานทั้งร้อนแรงและเต็มไปด้วยความลึกลับ คุณจะตกหลุมรักและติดตามจนหยุดหายใจ อยากรู้ความจริงทั้งหมดห้ามพลาดวิดีโอนี้เด็ดขาด แฝดชายสองคนชื่อวินและเว หน้าตาเหมือนกันจนแยกไม่ออก ทั้งคู่มีภรรยาคนเดียวกันชื่อมีนา มีนาคิดมาตลอดว่าเธอแต่งงานกับวิน แต่เวกลับใช้ความเหมือนนั้นแอบเข้ามาหาเธอ ในวันที่วินไม่อยู่บ้าน ทุกอย่างเริ่มจากคืนฝนตกหนัก มีนาได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆ เธอเปิดออกไปเจอวินที่เปียกปอน เขาไม่พูดอะไรแค่มองเธอด้วยสายตาแปลกๆ เย็นชาและเยือกเย็นจนเธอขนลุก แต่เธอคิดว่าเขาเหนื่อยจากงาน คืนต่อๆมาเขากลับมาหาเธอบ่อยขึ้น สัมผัสเขาอ่อนโยนแต่มันไม่เหมือนเดิม กลิ่นตัวเขาเปลี่ยนไป มือเขาหยาบกว่าเดิม คำพูดเขามีสำเนียงแปลกๆ มีนาเริ่มรู้สึกว่าบางอย่างไม่ถูกต้อง วันหนึ่งเธอบังเอิญเห็นวินตัวจริง ยืนอยู่ที่หน้าร้านกาแฟกับเพื่อนร่วมงาน ในขณะที่วินอีกคนกำลังอยู่บ้านกับเธอ หัวใจเธอเต้นแรง มือเย็นเฉียบ ลมหายใจติดขัด เธอรีบวิ่งกลับบ้าน เปิดประตูเข้าไป เขายืนหันหลังอยู่ในครัว เธอเรียกชื่อเขา เขาหันกลับมา ใบหน้านั้นเหมือนวินแปะ แต่สายตาเต็มไปด้วยความเยาะเย้ย ริมฝีปากยิ้มบาง ก่อนจะพูดว่า ในเมื่อเธอแยกพวกเราไม่ออก ก็แปลว่าเธอเป็นของเราทั้งคู่ มีนาทรุดลงกับพื้น สมองเธอหมุนคว้าง ความจริงอันสยองเกาะกุมหัวใจ เธอเคยรู้สึกแค่ไม่สบายใจ แต่ตอนนี้คือความกลัวที่แท้จริง หนึ่งปีเต็มที่เธอใช้ชีวิตกับสองคน โดยไม่รู้ว่าอีกคนไม่ใช่สามีของเธอ และในค่ำคืนนั้นเอง เธอพบสมุดบันทึกเล่มเล็กใต้เตียง ในนั้นเต็มไปด้วยบันทึกของเว เขาเขียนว่าเขารักเธอมานาน เขาไม่เคยยอมให้ใครได้เธอคนเดียว แม้แต่พี่ชายของเขาเอง มีนารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลง กลิ่นเลือดที่แห้งกรังในหน้าสุดท้ายของสมุด ยังคงติดอยู่ปลายนิ้วเธอ เธอหันไปมองหน้าคนที่ยืนอยู่ข้างหลัง รอยยิ้มเขายังอยู่ตรงนั้น ราวกับรู้ว่าเธอได้รู้ทุกอย่างแล้ว ดวงตาของเขาเป็นประกายวิบลาส ราวกับรอคอยช่วงเวลานี้มานาน มีนาถอยหลังช้าๆ แต่แผ่นหลังชนกับประตูที่ปิดสนิท เธอยกมือขึ้นสั่นเทา พยายามกลั้นเสียงสะอื้น ในขณะที่เขาค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ แสงจากหลอดไฟกระพริบเป็นจังหวะ เสียงฝนข้างนอกดังกระหน่ำ แต่ภายในบ้านเงียบสนิทจนได้ยินเสียงลมหายใจ เธอจะไม่ไปไหนทั้งนั้น เสียงเขาเย็นเยือก มือเขาถือกุญแจสำรองไว้แน่น มีนาเบิกตากว้าง เธอพุ่งเข้าไปแย่งกุญแจจากมือเขา แต่เขาแรงกว่ามาก เธอล้มลงกับพื้น หน้าผากกระแทกกับขอบโต๊ะ เลือดไหลซึมออกมาอย่างช้าๆ เขาคุกเข่าลงข้างเธอ ใช้นิ้วเกลี่ยผมที่เปื้อนเลือดออกจากใบหน้าเธอ ไม่ต้องกลัวเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป มีนาสูดหายใจเข้าลึก ก่อนจะพยายามเอื้อมมือไปคว้าโทรศัพท์ แต่เขาเตะมันกระเด็นไปอีกมุมห้อง แสงไฟกระพริบอีกครั้ง ภาพตรงหน้าของเธอเริ่มพร่า แต่เสียงเขายังคงชัดเจน พี่วินไม่อยู่แล้ว เสียงนั้นเหมือนกระซิบข้างหู ฉันเป็นคนจัดการเอง หัวใจมีนาแทบหยุดเต้น เสียงนาฬิกาบนผนังดังเป็นจังหวะ เวลาที่เดินต่อไป เหมือนกำลังพาเธอเข้าสู่ฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่น เธอพยายามรวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย ดันตัวลุกขึ้น แต่เขากอดเธอแน่นจากด้านหลัง เธอเป็นของฉันคนเดียว และจะไม่มีใครพรากเธอไปได้อีก ข้างหูเธอได้ยินเสียงลมหายใจของเขา ช้าลึก หนัก กลิ่นกายเขาชัดเจนกว่าที่เคย ไม่ใช่กลิ่นของวิน แต่เป็นกลิ่นของคนที่เธอไม่เคยรักเลยสักครั้ง กลิ่นของคนที่แอบขโมยชีวิตของเธอไปทั้งปี ดวงตาเธอเบิกกว้างอีกครั้ง เมื่อเขาพูดคำต่อมา คืนนี้เราจะเริ่มชีวิตใหม่ด้วยกัน มือของเขาลูบไล้แก้มเธอเบาๆ แต่สัมผัสนั้นทำให้เธอสะอิดสะเอียน หัวใจเต้นแรงแทบระเบิด สมองเธอร้องตะโกนให้หนี เธอกัดฟันแน่น ตาเหลือบไปเห็นแจกันแก้วบนโต๊ะใกล้ตัว ด้วยแรงทั้งหมดที่เหลือ เธอฟาดมันเข้าใส่เขาเต็มแรง เสียงแตกกระจายก้องไปทั่วห้อง เขาชะงักเลือดไหลจากหน้าผาก แต่ดวงตาเขายังไม่หลุดจากเธอ เธอกล้าทำแบบนี้กับฉันเหรอ เสียงเขาเปลี่ยนเป็นคำราม เต็มไปด้วยโทสะและความเจ็บปวด มีนารีบวิ่งไปที่ประตู มือสั่นเทาเปิดกลอน แต่เสียงฝีเท้าหนักๆตามมาติดๆ เธอเปิดประตูออกได้สำเร็จ ลมฝนพัดกระหน่ำหน้าเธอ เธอวิ่งออกไปในความมืด เท้าเปล่ากระแทกกับพื้นดินเปียกแฉะ เสียงฝีเท้าเขาตามหลังใกล้เข้ามา เสียงร้องของเขาดังแผดขึ้น เธอหนีไม่พ้นหรอกมีนา เธอเหลียวหลังไปเห็นเงาของเขา สูงใหญ่และคลุ้มคลั่ง เหมือนสัตว์ร้ายที่กำลังล่าเหยื่อ มีนาเลี้ยวเข้าไปในตรอกข้างบ้าน ซอกแคบและมืด มีเพียงแสงไฟริบหรี่จากเสาไฟไกลๆ เธอหอบหายใจ มือกระดอกแน่นเพื่อกันหนาว หัวใจยังเต้นระรัวด้วยความกลัว เสียงฝีเท้าหายไปครู่หนึ่ง ทุกอย่างเงียบ เธอคิดว่าเขาอาจหลงทาง แต่ทันใดนั้น เสียงฝีเท้ากลับมาอีกครั้ง ชัดเจนและใกล้กว่าเดิม เขารู้ว่าเธออยู่ที่ไหน เขารู้ทุกมุมในเมืองนี้ เพราะเขาอยู่ในเงาของเธอมานาน มีนาหยุดนิ่ง หายใจช้าๆ พยายามซ่อนตัวหลังถังขยะเก่า แสงไฟสาดเข้ามา เงาของเขาปรากฏบนกำแพง เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม เขาเดินช้าๆ เหมือนกำลังเพลิดเพลินกับการตามล่า สายตากวาดมองไปรอบๆ เธอจะอยู่กับฉัน หรือจะจบมันตรงนี้ เสียงเขาเบาแต่ก้องในใจเธออย่างหนักหน่วง มือเธอกำแน่นกับก้อนหินเล็กๆ เป็นสิ่งเดียวที่พอจะป้องกันตัวได้ ลมหายใจสั้นและเร็ว กลิ่นอับชื้นของซอกมุมตรอกตีขึ้นจมูก เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ช้าชัดและหนักแน่น เงาของเขาเริ่มบดบังแสงไฟที่ส่องมา เขาหยุดยืนห่างจากเธอเพียงไม่กี่ก้าว หัวใจของมีนาเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะระเบิด เขากำลังมองไปรอบๆ เหมือนนักล่าที่ดักเหยื่อด้วยความเย็นชา มีนา เสียงเรียกของเขานุ่มนวล แต่เต็มไปด้วยอันตรายซ่อนอยู่ ออกมาเถอะนะ ฉันสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายเธอ คำพูดที่เคลือบยาพิษ มีนารู้ดีว่าถ้าเธอยอมออกไป เธอจะไม่มีวันได้กลับมาอีก ไม่มีวันได้มีชีวิตแบบเดิม มือเธอกำก้อนหินแน่นขึ้น นิ้วเริ่มชา แต่เธอไม่ยอมแพ้ เขาก้าวมาใกล้อีกก้าว เธอได้ยินเสียงรองเท้าเหยียบน้ำ สาดกระเซ็นใกล้เท้าเธอ เธอลุกพรวด กรีดร้องสุดเสียง และฟาดก้อนหินใส่เขาเต็มแรง เสียงกระแทกดังก้อง เขาทรุดลงกับพื้น เลือดไหลอาบข้างศีรษะ เธอไม่หยุด ฟาดซ้ำอีกครั้ง ด้วยแรงแห่งความกลัวความเจ็บความแค้น เขานอนนิ่ง ลมหายใจแผ่วลง มีนาเข่าอ่อนทรุดลงนั่งข้างกำแพง เสียงฝนยังคงตก แต่ในหูเธอมีเพียงเสียงหัวใจตัวเอง เต้นแรงเหมือนจะทะลุอกออกมา น้ำตาเธอไหลไม่หยุด ทั้งเจ็บปวดทั้งหวาดกลัว แต่ในความมืดมิดนั้น เธอได้ยินเสียงใหม่ดังขึ้นจากที่ไกลออกไป เสียงรองเท้าคู่อื่น ก้าวเข้ามาในตรอกช้าๆเธอเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆใบหน้าเต็มไปด้วยคราบน้ำตาและเลือด และในเงานั้น เธอเห็นร่างของวิน ตัวจริงที่เธอคิดว่าตายไปแล้ว วินยืนอยู่ใต้แสงไฟสลัว เสื้อของเขาเปียกฝนจนแนบเนื้อ แววตาเต็มไปด้วยความตกตะลึง และบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้น มีนา เสียงเขาเบาราวกับกลัวว่าเธอจะหายไป เธอเบิกตากว้าง หัวใจเธอหยุดเต้นไปชั่วขณะ วิน นี่ใช่เธอจริงๆใช่ไหม เสียงเธอสั่นเครือน้ำตาไหลอีกครั้ง เขาพยักหน้า เดินเข้ามาใกล้ ช้าช้า ระมัดระวัง เหมือนกลัวว่าเธอจะหนี มีนามองกลับไปยังร่างที่นอนนิ่ง เลือดยังซึมอยู่บนพื้น คือเวน้องชายฝาแฝดผู้แอบแฝง วินหยุดมอง ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ฉันพยายามจะหยุดเขา แต่เขาไม่ฟัง เขาวางแผนทุกอย่าง โกหกใช้ชีวิตแทนฉัน แม้แต่จะฆ่าฉัน เสียงของวินสั่นอย่างชัดเจน มีนาหันมองเขา เธอรู้สึกทั้งโกรธสับสนและเจ็บปวด แล้วเธอไปไหนมา ทำไมไม่มาหาฉัน วินหลบสายตา เขาขังฉันไว้ ในบ้านหลังเก่า ไม่มีใครได้ยินเสียงฉันเลย ฉันหนีมาได้วันนี้ ก็เพื่อจะพาเธอออกจากฝันร้ายนี้ สายตาเขามั่นคงขึ้น มีนาเริ่มสั่นเทาอีกครั้ง เพราะคำว่าหนีมาได้วันนี้ มันสั่นสะเทือนถึงก้นบึ้งของจิตใจเธอ เธอมองหน้าเขา พยายามมองลึกเข้าไปในดวงตาคู่นั้น พยายามแยกแยะว่าเขาคือใคร เพราะเธอไม่มั่นใจอีกแล้ว ว่าใครคือวิน และใครคือเว เสียงฝนยังคงกระทบพื้น แผ่วเบาแต่หนักแน่น หัวใจของเธอเต้นแรง เต็มไปด้วยคำถามที่ยังไร้คำตอบ เธอถอยหลังไปหนึ่งก้าว ดวงตายังจับจ้องเขาไม่วาง หัวใจบอกให้เชื่อ แต่สัญชาตญาณกลับกรีดร้องให้ระวัง ถ้าเธอคือวินจริง เสียงเธอสั่นเล็กน้อย พิสูจน์ให้ฉันเห็น เขาขมวดคิ้ว ฉันจะพิสูจน์ยังไง ในเมื่อเธอไม่ไว้ใจฉัน มีบางสิ่งที่เวไม่มีทางรู้ สิ่งที่เป็นของเราสองคนเท่านั้น เธอกลืนน้ำลาย เสียงฝีเท้าในอดีตดังก้องในหัว เขานิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดเบาๆ คืนที่เราดูดาวด้วยกัน เธอถามฉันว่าถ้าต้องเลือกระหว่างอิสระกับเธอฉันจะเลือกอะไร ดวงตาเขาแดงเรื่อ และฉันตอบว่าฉันยอมเสียอิสระทั้งชีวิต ถ้ามันหมายถึงการได้อยู่กับเธอ น้ำตาของมีนาไหลทันที เพราะไม่มีใครรู้คืนนั้นนอกจากวิน แต่หัวใจของเธอยังไม่ปลอดภัย เพราะเสียงครางเบาๆจากพื้นข้างหลัง ทำให้เธอหันกลับไปทันที เวยังไม่ตาย เขาขยับตัวช้าๆสายตาเต็มไปด้วยความแค้นและความคลั่งไอ้คนขี้ขลาด เสียงเขาแหบพร่า แกแย่งทุกอย่างไปจากฉันแม้แต่เธอ วินรีบเข้าไปยืนขวางหน้ามีนา ร่างเขาเปียกโชก แต่ยืนมั่นเหมือนโล่ เวพยายามลุกขึ้น มือข้างหนึ่งคว้าเศษกระจกที่แตกอยู่ แววตาเต็มไปด้วยความตาย ถ้าฉันไม่ได้เธอ แกก็อย่าหวังเลยว่าจะได้เหมือนกัน เขาตะโกน ก่อนจะพุ่งเข้ามาทั้งเลือดโชก และในชั่ววินาทีนั้น ทุกอย่างกลายเป็นภาพช้าในสายตาของมีนา เลือดเสียงฝน เสียงกรีดร้องและแรงกระแทกที่ตามมาในทันที เสียงกระแทกดังสนั่นในตรอกแคบ เลือดกระเซ็นใส่หน้าเธออีกรอบ มีนาร้องออกมา ดวงตาเบิกกว้าง เวล้มลงกับพื้นอีกครั้ง เศษกระจกหลุดจากมือ แทงทะลุอกของเขาเองในจังหวะปะทะ วินยืนอยู่เหนือร่างเขา หอบหายใจแรง มือสั่นด้วยทั้งความกลัวและความโกรธ เวนอนแน่นิ่ง เลือดไหลเป็นสายใต้ร่าง ดวงตาเขาเปิดค้าง แต่ไม่มีแววชีวิตหลงเหลือ มีนาเดินเข้ามาช้าๆ ใบหน้าเธอซีดเซียว แต่ดวงตาแน่วแน่ มันจบแล้วใช่ไหม เสียงเธอเบาเหมือนลมหายใจ วินหันมามองเธอ ดวงตาเขาแดงก่ำ ฉันไม่รู้ แต่ฉันจะไม่ยอมให้เธอเจ็บอีกแล้ว มีนามองเขา หัวใจเธอยังสั่น ทั้งจากความกลัว และความรักที่ปะปนจนแยกไม่ออก เธอทรุดตัวลงข้างๆร่างของเว น้ำตาหยดลงบนเลือดที่กระจายเต็มพื้น เขาเคยเป็นคนดี แต่ความหลงผิดทำลายเขาหมดสิ้น วินนั่งลงข้างเธอ จับมือเธอไว้แน่น และเกือบจะทำลายเราด้วย มีนาเงยหน้าขึ้น เสียงหวอรถตำรวจดังใกล้เข้ามา แสงไฟสีน้ำเงินกระพริบไกลๆ เธอกอดวินแน่น ร่างทั้งสองเปียกโชก นั่งอยู่ในตรอกแคบและมืด เบื้องหลังคือฝันร้าย เบื้องหน้าคืออนาคตที่ยังไม่ชัดเจน แต่ในอ้อมแขนของกันและกัน คือความจริงเพียงหนึ่งเดียว ที่เธอมั่นใจได้ในคืนนี้ เสียงไซเรนใกล้เข้ามาทุกขณะ แสงไฟกระพริบสะท้อนบนกำแพงเปียกฝน ตำรวจสามนายวิ่งเข้ามาในตรอก สายตาตกใจเมื่อเห็นสภาพตรงหน้า หนึ่งในพวกเขารีบพูด พวกคุณเป็นอะไรหรือเปล่า วินพยักหน้า เขาพยายามจะฆ่าเรา เสียงของเขาหอบ มือยังจับมือมีนาแน่นไม่ปล่อย มีนาเงยหน้าขึ้น น้ำตายังไหล แต่ดวงตาเธอชัดเจน เขาคือเว น้องชายฝาแฝดของเขา เขาปลอมเป็นวิน อยู่กับฉันทั้งปี ตำรวจมองหน้ากันอย่างงุนงง แต่เมื่อเห็นร่างของเวนอนนิ่ง เลือดไหลนองเต็มพื้น พวกเขาเข้าใจทันทีว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดา อีกคนพูดเบาๆ เราต้องสอบสวนทุกอย่าง แต่ก่อนอื่นคุณทั้งสองต้องไปโรงพยาบาล มีนาและวินพยักหน้า พวกเขาถูกพยุงลุกขึ้น ร่างกายสั่นระริกจากความหนาวและความเครียด ระหว่างที่เดินออกจากตรอก เธอหันกลับไปมองเป็นครั้งสุดท้าย ร่างของเวถูกคลุมด้วยผ้าขาว แสงไฟจากรถฉุกเฉินส่องกระทบผืนผ้า ทำให้มันดูเหมือนหลอนยิ่งกว่าเดิม หัวใจเธอสั่น ไม่ใช่เพราะความกลัวอีกแล้ว แต่เพราะความเศร้า เศร้าที่เธอไม่เคยรู้เลยว่า คนที่นอนข้างเธอทุกคืน คือปีศาจในคราบคนที่เธอรัก และขณะนั้นเอง เธอรู้ว่า รอยแผลนี้จะไม่มีวันจางไปจากใจเธออีกเลย รถพยาบาลเคลื่อนตัวออกจากตรอก ฝนเริ่มซาลง แต่ความเงียบในใจของมีนายังคงหนักอึ้ง เธอนั่งนิ่งบนเตียงในรถ มือยังจับมือของวินไว้แน่น แสงสลัวจากหลอดไฟภายใน ทำให้ใบหน้าของเขาดูอ่อนโยน แต่ในใจเธอ ภาพของเวยังคงวงเวียน เสียงกระซิบหลอกหลอน คำโกหกที่เขาพูดซ้ำๆตลอดปีที่ผ่านมา ฉันรักเธอ เธอคือทั้งหมดของฉัน อย่าไปจากฉัน มันไม่ใช่คำพูดของวิน แต่มันมาจากคนที่จ้องทำลายเธอ ทีละนิดทีละก้าว ด้วยรอยยิ้มที่เธอเคยไว้ใจ วินหันมามองเธอ เหมือนจะรู้ว่าเธอกำลังจมอยู่ในความคิด เขาบีบมือเธอเบาๆ เราจะผ่านมันไปด้วยกัน น้ำตาเธอไหลเงียบๆ เธอพยักหน้า แต่ลึกลงไปในหัวใจ เธอรู้ดีว่าบางสิ่งได้เปลี่ยนไปตลอดกาล ความไร้เดียงสา ความเชื่อมั่น และหัวใจของเธอ มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เธอหลับตา ภาพในหัววนซ้ำไม่จบ ห้องนอนที่เคยเป็นที่ปลอดภัย รอยจูบที่เธอเคยคิดว่าอบอุ่น บัดนี้มันกลายเป็นเงา กลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่น และในความเงียบนั้น เสียงของเวยังคงก้องอยู่ในความทรงจำ ถ้าฉันไม่ได้เธอ ไม่มีใครควรได้เธอเช่นกัน เสียงคำพูดสุดท้ายของเวยังดังก้องในหัว มันเหมือนคำสาป ที่ฝังลึกลงในหัวใจของมีนา แม้เธอจะนั่งอยู่ข้างคนที่เธอรักจริง แม้เธอจะรอดพ้นจากอันตราย แต่ความรู้สึกนั้น ความเย็นเยียบความเจ็บลึกยังคงอยู่ รถพยาบาลหยุดหน้าห้องฉุกเฉิน เจ้าหน้าที่รีบเข้ามาช่วย เธอกับวินถูกพาเข้าไปในแสงจ้า เสียงเครื่องมือเสียงคนเดินเสียงพูดคุยปนเปกันวุ่นวาย แต่ในใจของเธอ ทุกอย่างยังคงเงียบ เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เธอนั่งอยู่บนเตียงโรงพยาบาล สายตาเหม่อมองเพดาน มือยังสั่น ร่างกายอบอุ่นจากผ้าห่ม แต่ข้างในกลับเย็นเยือก วินเดินเข้ามานั่งข้างเตียง เขามองเธอด้วยความเป็นห่วง แต่ไม่กล้าพูดอะไรมาก เขารู้ดีว่าคำพูดใดก็ไม่อาจลบฝันร้ายได้ เพราะแม้แต่เขาเอง ก็เกือบจะสูญเสียทุกอย่างไปเช่นกัน มีนาหันไปมองเขา สายตาเธอเต็มไปด้วยคำถาม วิน ทำไมเขาถึงทำแบบนั้น วินหลับตา เสียงเขาเบาและเศร้า เพราะเขาไม่เคยรู้จักคำว่ารัก เขารู้แค่การครอบครอง และความกลัวที่จะสูญเสียเธอ เธอฟังแล้วใจสั่น เพราะมันคือความจริงที่เจ็บปวด ความรักที่ไม่มีหัวใจ คืออาวุธที่ทำลายทุกอย่าง เธอหลับตาลงช้าๆ น้ำตาไหลอาบแก้ม เธออยากลืมอยากหนี แต่ในหัวกลับเต็มไปด้วยภาพความจริง ภาพของเวที่ยิ้มให้เธอในห้องครัว ที่กอดเธอในวันที่เธอร้องไห้ ที่จับมือเธอใต้โต๊ะอาหาร มันเคยรู้สึกเหมือนรักจริงๆ แต่ตอนนี้ เธอไม่แน่ใจอีกแล้วว่า เธอเคยรักใครกันแน่ มีนาเงยหน้าขึ้น สายตาเธอเปลี่ยนเป็นแววแข็งกร้าว ฉันต้องหาคำตอบให้ได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น วินพยักหน้า เราจะค้นหาความจริงด้วยกัน แม้โลกจะมืดมิดและเต็มไปด้วยเงามืด แต่แสงแห่งความหวังยังคงส่องอยู่ในใจของทั้งสอง พวกเขารู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่ง่าย แต่ความรักที่แท้จริง จะต้องผ่านไฟและฝน และในวันที่ความจริงถูกเปิดเผย ไม่มีอะไรจะซ่อนอยู่ใต้เงามืดอีกต่อไป มีนาและวินจะยืนหยัดเคียงข้างกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คืนวันผ่านไปอย่างเงียบงัน แสงไฟจากห้องโรงพยาบาลส่องลอดผ้าม่านบางเบา มีนาและวินนั่งอยู่ด้วยกัน แต่ความเงียบกลับหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นกระทันหัน วินหยิบขึ้นมากดรับ น้ำเสียงของอีกฝ่ายเย็นเยือก คุณคิดว่าทุกอย่างจะจบแค่นี้หรือ มีนาขนลุกซู่ ความรู้สึกไม่ปลอดภัยแทรกซึมเข้ามาอีกครั้ง ยังมีบางอย่างที่เธอไม่รู้ เสียงนั้นกระซิบอย่างเย็นชา ความจริงที่คุณคิดว่าเจอ มันแค่ส่วนหนึ่งของเรื่องราวทั้งหมดเท่านั้น วินปิดโทรศัพท์ด้วยมือที่สั่น สายตาของเขาเต็มไปด้วยความกังวล มีนาหันไปถาม แล้วเราจะทำยังไงต่อ วินถอนหายใจลึก เราต้องเตรียมใจให้พร้อม และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่กำลังจะมา ฝนเริ่มตกอีกครั้ง และครั้งนี้ มันไม่ใช่เพียงแค่ฝนธรรมดาอีกต่อไป